คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่ 7- ถึงแถวทีจะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า318จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว20 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3นี้ เลขท้ายสเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเลขเลขข้างบนวันที่หออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้าี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสําหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหล,ลักร้อยบนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจําวันที่หนึ่กุมภาพันธ์ 2,567. สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว59งววติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่3บวกกัน2ครั้งบวกด้วยแถวที่7บวกด้วยแถวที่15และบวกด้วยแถวที่19ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักร้อยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่16สิงหาคม2,564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1สิงหาคม2,564 0บวก0เป็น0 0บวก0เป็น0 0บวก7เ,เป็น7 7บวก6เป็น13ก็จะได้เลขดับ3 เลขท้าย3ตัวบนงวดวันที่16สิงหาคม2,564ออก7 5 0 3ไม่ตรงกับ7ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบน9 7 9ได้เลขดับศูก็ไม่ตรงกับ9ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนงวดวันที่1นกุมภาพันธ์2 5 6พที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่17มกราคม2,567 5บวก5เป็น10 10บวก1เป็น11 11บวก5เป็น16 16บวก6เป็น22ก็จะได้เลขดับ2ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่6บวกกัน2ครั้งบวกด้วยแถวที่15บวกด้วยแถวที่16และบวกด้วยแถวที่20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักร้อยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16สิงหาคม2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1สิงหาคม2564 1บวก1เป็น2 2อบวกเเป็น9 9้เบวกเเป็น16 16กบวกเเป็น25ก็จะได้เลขดับ5เลขท้าย3ตัวบนงวดวันที่16สิงหาคมสองพอออกเ5็ดไม่ตรงกับ7จดับปากหลักร้อยบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก3มตัวบน979ได้เลขดับ3 3ก็ไม่ตรงกับ9ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่17มกราคม2567 เกบวกเเป็น18 18ปบวกหเป็น23 23ิบวกเเป็น32 32ิบวกหเป็น33ก็จะได้เลขดับ3ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่4บวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่15และบวกด้วยแถวที่19สองครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักร้อยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16สิงหาคม2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1สิงหาคม2564 2บวก0เป็น 2. 2อบวกเเป็น9 9้เบวกหเป็น15 15้บวกหเป็น21ก็จะได้เลขดับหนึ่งเลขท้าย3ตัวบนงวดวันที่16สิงหาคมสองพออก7 5 0 1ไม่ตรงกับ7ดับปากหลักร้อยบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆนดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนเพื่อนเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนเพื่อนก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก3มตัวบน979ได้เลขดับ4 4ก็ไม่ตรงกับ9ดับปากหลักร้อยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับปากหลักร้อยบนงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ9บวก เเป็น18 18บวก5เป็น23 23บวก6เป็น29 29บวก6เป็น35ก็จะได้เลขดับ5ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดปกหลักสิบบนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบีย้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนไปเดียวแต่มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดยไลน์ ID ของผมนะครับ ad ห HLVRU มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR Code คเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพง์โทร092 273 9598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อตอไป ็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนไม่บุนลายเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับโดยลายไอเดีของผมนะครับ ad 2 cx w qb มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน qr code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแลวถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต,ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่และงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างเลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปักสตัวบนแล้วก็3ตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10บล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับสตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกาลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ